ส่องใจคนเย็นชาภายใต้ความเย็นชาและนิ่งเฉยของเขาเนี่ยนะคะ แท้จริงแล้วลึกๆเขารู้สึกอย่างไรต่อเรากันบ้างนะสวัสดีนะคะทุกๆคนก็กลับมาพบกับแม่หมอกันอีกครั้ง ในคลิปแบบ Random คลิปนี้กันนะจ๊ะมาจ้า เรานะคะก็จะไปเจาะลึกหัวใจของคนคนนั้นกันนะคะ พ่อเย็นชาแม่เย็นชานะที่คุณอยากถามถึงนะคะ ว่าแท้จริงแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่นะแม่หมอก็ขอ5ใบจ้ามาดูกันเลยอะ ขอให้ออกมาโดนใจตรงใจกันทุกๆคนนะคะ2ดาบค่ะว้าวใบแรกก็2ดาบเลย9ไม้Four of Swords นะคะ4ดาบจ้าPage of Swords นะคะ1ดาบและ4ถ้วยค่ะโอเคใต้สำรับนะคะเป็น The Tower นะอ่ะภายใต้ความเย็นชาแม่หมอว่าเขามีกำแพง คนคนนี้มีกำแพงไม่ได้แค่เย็นชาเฉพาะภายนอกนะคะแต่เขาในเย็นชาไปถึงข้างในแหละจะบอกเลย ว่าเขาค่อนข้างเย็นชาไปถึงข้างในแม่หมอว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดรับใครอะค่ะไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายเดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสค่ะโอเคอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจรับความสัมพันธ์จากใครง่ายๆนะไม่ใช่แค่เฉพาะเรานะแต่อาจจะเป็นคนอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ เขาเป็นคนมีกำแพงเป็นคนปิดกั้น จิตใจของตัวเองเหมือนกับว่าเป็นคนที่กลัวความรักกลัวความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะกลัวการผิดหวังกลัวการเสียใจอะค่ะซึ่งแม่หมอมองว่าเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ในด้านของตรงนี้ที่ไม่ค่อยดีเห็นมาใต้สำรับนะคะเป็น The Tower แปลว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่เคย มีคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรอกแต่ว่าเคยมีแฟนอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าก็คือไปกันไม่รอดอะไปกันไม่รอดแล้วก็คือจบมาแล้วอาจจะยังมีแผลแล้วก็เลยยังไม่ลืมเหมือนความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆอะไรแบบนี้อยู่นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างเย็นชาเนาะเย็นชาอะไรแบบนี้นิดนึงก็โอเคค่ะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชานิ่งเฉยอะไรกับคุณแบบเนี้ยเวลาที่คุณเนี่ยนะคะเหมือนเข้าไปพูดคุยหรือพยายามที่จะหยิบยื่น สิ่งดีๆให้เขาพยายามที่จะชวนเขาคุยนะคะ คุยนู่นคุยนี่มอบมิตรภาพดีๆให้แก่เขาแต่ว่าคุณบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูเฉยๆใส่คุณนั่นแหละค่ะเขาไม่ได้เย็นชาเฉพาะภายนอกนะเขาเย็นชาไปถึงข้างในด้วยนั่นเองจ้ะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับความสัมพันธ์กับใครนะคะแล้วก็บางคนเป็นแชทหนักขวาด้วยนะแบบว่าคุณเนี่ยจะชวนคุยชวนเขาคุยอะไรแบบนี้เป็นส่วนใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายที่ทักหาเขาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเขาเนี่ย อาจจะไม่ว่าภายนอกเขาแสดงยังไงนะคะแม่หมอว่าลึกๆในใจภายในจิตใจของเขานะคะเขาก็เป็นเหมือนกับที่เขาแสดงนั่นแหละค่ะนะ ในเคสนี้แม่หมอแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะว่า คุณไม่ควรที่จะเขาเรียกเลยพยายามพังกำแพงเข้าไปในจิตใจของเขามากนะคะ ให้อยู่บนความพอดีแล้วก็อยู่ในเส้นที่เขาพยายามขีดให้คุณนะให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้พออย่าเป็นล้ำเส้นหรือแบบว่าอย่าทำอะไรให้เขารู้สึกอึดอัดจนเกินไปไม่เช่นนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องเจอต้องพบต้องเจอกับการกระทำหรือคำพูดอะไรบางอย่างจากคนคนนี้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะถ้าคุณไม่อยากเสียใจนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อย่าเพิ่ง รีบร้อนผลีผลามหรือว่าพยายามแบบว่า บุกเข้าไปเพื่อให้เขาเนี่ยยอมรับเราเพื่อให้เขาเนี่ยเปิดใจให้แก่เราเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะสำหรับคนคนนี้ถ้าเขายังไม่พร้อมก็คือยังไม่พร้อมนะคะ ไม่ต้องไปเร่งรัดเขาหรือว่าไปทำให้เขาเกิดความอึดอัด ไม่งั้นนะเขาก็จะยิ่งตั้งกำแพงให้คุณเข้าไปอีกนะคะเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับเคสนี้ให้อยู่บนความพอดีพอดีแล้วกัน แล้วก็ไปแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบนี้อย่าไปแบบว่า บูมบ่ามอย่าเพิ่งไปบุกในหัวใจเขามากจนเกินไปนะคะนะตอนนี้เขาอาจจะยังมีกำแพงอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยเปิดใจให้เรานะคะ แต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะอย่างที่บอกไปนะคะว่าความรู้สึกของคนเราเนาะมันวกวนนะคะวกวนเปลี่ยนแปลงได้เสมอแล้ววันนี้คิดอย่างนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะแบบคิดอีกอย่างก็ได้วันนี้ไม่ชอบพรุ่ง วันนี้ไม่ชอบพรุ่งนี้อาจจะชอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันเปลี่ยนแปลงมันวกวนได้เสมอแหละสำหรับความคิดและจิตใจของคนเรานะคะเพราะฉะนั้นอ่ะวันเนี้ยเขาอาจจะยังแบบ มีกำแพงนะคะยังคงเฉยชาเย็นชากับเรานะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ต่อไปในอนาคตความคิดก็อาจจะเปลี่ยนไปก็อาจจะแบบยอมรับเราเปิดใจให้เรามากขึ้นอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องแบบทำให้เขาเห็นนะว่าเขาแบบสามารถที่จะไว้ใจคุณได้คุยกับคุณได้นะอะไรเงี้ยถ้าคุณยิ่งลุกล้ำยิ่งแบบว่า พยายามเข้าหาเขาเยอะเท่าไหร่เงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้เขาเกิดความแบบว่าอึดอัดความกลัวแล้วก็ความรำคาญอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้นะจ๊ะนะแม่หมอก็แนะนำประมาณนี้ละกันค่ะโอเคแล้วนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณสำหรับชาว Random นี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะสามารถคอมเมนต์นะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์นะคะทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ได้ให้ไว้นะคะแล้วก็มาพูดมาคุยส่วนตัวกันได้จ้ะอันนั้นก็จะเป็นพลังงานของคุณคนเดียวเลย 100% นะคะก็จะไม่มีพลังงานอื่นมาปนเนาะก็จะมีความตรงแล้วก็มีความแม่นยำกว่าการดูแบบนี้นะคะนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ